สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่นะคะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งจะพามาชมรถ นิสสันอัลเมร่า VL รุ่นนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะมาบอกจุดเด่นๆของนิสสันรุ่น VL นะคะ เรื่องถุงลมนะคะว่าถุงลมตัวนี้มี 6 จุด แต่ลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ6จุดมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำผึ้งจะพามาชมกันนะคะ เริ่มจาก ตัวแรกเลยเนาะก็คือจะอยู่ตรง คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะอยู่ฝั่งคน ผู้โดยสารนะคะ ซ้ายสุดตรงนู้นเนาะ1จุดนะคะ แล้วก็จุดที่2นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงแต่ตรงนี้นะคะ3นะคะ
จุดที่
ก็จะอยู่ตรงเบาะคู่หน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ฝังอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะ คู่หน้านะคะ ส่วนจุดที่4นะคะ ก็จะฝังอยู่ตรงเสากลางตรงนี้นะคะ นี่ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ เป็น 6 จุดฝั่งนู้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ มาอธิบายสั้นๆ แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวมาชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ